แม่ไม่อยากเปิดประตูก็เพราะอย่างเงี้ย ฮะคุณลูก จะลงหรือไม่ลงไหมไทย ลงมาเร็ว แม่ให้อภัยแล้ว เร็วๆ <laughs> อย่าไปคิดสั้น ฮะนาลีอย่าไปคิดสั้นแม่ให้อภัยแล้วลูกลงมา กระโดดขึ้นไปยังได้ไงฮะนาลี ยังไงวะเนี่ย
ทองคำขึ้นไม่ได้นะพี่
ยังไงอ่ะเดี๋ยวดูดิ สูงอยู่เหมือนกันนะ
ส่วนมากมันจะลงตรงนี้ก่อน
ตัวเองจาน ถ้าจานถ้าไม่เอาลงนี่เขาจะกระจายไม่ได้อะไรของตัวเอง
เออมันก็มีสิทธิ์กระจายแหละพี่มันโดดลงตรงไหนหนูลืมปิดห้องทำงานอ่ะ
เอาเลยสิ
จิ๊กซอว์หนูร่วงติดพื้นเลยพี่เอ้ย
ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าตรงนี้ว่ะตัวเอง
นะ
นี่นี่
มันมีร่องเฉย
อาโซ่แต่ว่า ลงไม่ได้ใช่ไหม
ๆไม่ได้
ตามไปดูตามไปดู โดดไม่โดดไม่โดดมั้ง สูงเกินไปเขาไม่โดดหรอกมั้งเลย ไม่นะ
เคยโดดอยู่นะ
เอาเหรอโดดมา เพื่อทางไหนเขากลัวเราไง เขากำลังจะลงอยู่แต่เขาเห็นเรา มันก็กลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออ เข้าเครื่องปั่นไป เอาเข้าเครื่องปั่นไปเลย
ดื้อ
หนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็เช่าเข้าประจำที่กันแล้วค่ะ ไหมไทยกับ น้องคำ